แบบนี้เลยใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ
ไม่ไหวแล้วอ๋อแบบให้ฉีดส้มใช่ป่ะ
ลดเยอะมากๆนะคะนี่เราจะเดินสำรวจกันก่อนนะคะเพื่อให้พี่ๆลูกค้าทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าร้านค้าของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
รถ ฮัลโหล zaap on sale มาหรือเปล่าพี่มิ้น แจ้งเตือนเหรอคะ
มีเครื่องประดับนะคะพี่ๆโอ้โห
สาลี่กับพี่ไอซ์
รวมร้านค้าดังไว้จริงๆคือลูกค้าบางคนบอกว่าวันนี้
ทำมาหากินนะ
อยากได้ของกลับไปทั้งเครื่องประดับทั้ง
สเลิฟนะคะทุกคน
cosmetic ต่างๆนะคะแบรนด์ดังมารวมไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วก็ได้ราคาส่วนลดค่อนข้างเยอะมากๆเดี๋ยวมิ้นจะพา
อุ้ยให้ทุกคนดูดีกว่า ออกจากบูธไม่ได้แล้วแต่ว่าจะให้ทุกคนดู
survey ทางด้านหลังก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโอ้โหลูกค้าพร้อมมากเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวลูกค้านะคะอุ๊ยสวัสดีนะคะ
น่ารักไหม บูธสาลี่น่ารักมาก เราจะไลฟ์ได้แค่ตรงนี้ ทุกคนหัวฟูปะ สระผมมา
โอ้โหเรียกได้ว่าเดินมาทางนี้ก็จะได้กลิ่นหอมมีเครื่องหอมอีกนะคะคือนอกจากจะได้เสื้อผ้าสวยๆเครื่องประดับแล้วก็ cosmetic ต่างๆกันแล้วนะคะยังมีเครื่องหอมต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ามาที่นี่ที่เดียวคือครบจบจริงๆนะคะนี่ค่ะโปรโมชั่นตั้งแต่หลักสิบเป็นต้นไปเนาะแล้วก็จะมีเสื้อผ้าต่างๆอีกนะคะ
Cute ไหม สู้ๆคืออะไรไม่มาหรอ เฮ้ยหัวหนูกำลังผม ลูกผมกำลังขึ้นอะ ลูกผมกำลังขึ้น ที่สยามพารากอนนะคะ
ดังนั้นวันนี้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยที่รู้สึกว่าเราหาร้านค้าที่เราต้องการไม่เจอก็สามารถที่จะสอบถามนะคะที่กองบริการได้เลยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ
พารากอนฮอลนะ ทุกคนหนูไปทำวีเนียมา วีเนียปลอมอยู่ตอนนี้ สวยไหม
200 100นะคะนี่เราจะพาทุกคน
ขอให้ใครดี
survey กันก่อนว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างก็จะมีตุ๊กตานะคะมี
ข้างหลังคือเมาส์กันอยู่ หนูไปทำวีเนียมา
กล่องสุ่มนะคะ gift shop ต่างๆเนาะ
เหมือนฟันปลอมมาให้
อู
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้พี่อลิสเข้า
้
สำหรับใครนะคะที่มี
มา
plan จะไปต่างประเทศ
สาลี่ยิ้มเร็ว
ที่นี่ก็มีส
มีคนบอกว่าหน้าเป็นพี่น้องกัน
เวตเตอร์นะคะหรือว่าเสื้อโค้ทต่างๆที่แบบน่ารัก
ทำไมฟันขาวจังวะ
ราคาเพียงแค่หลักร้อยเองนะคะ
ไก่ผมเขินไก่มาได้มับ
วันนี้นี่ค่ะร้านนี้ก็สาวสวยของเรากำลังเตรียมรอลูกค้ากันอยู่เลยนะค
ไม่ได้
บอกคนนั้นไป
ะ
เขาไก่มาได้มับ
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเชิญด้านในได้เลยนะคะตอนนี้ทางร้านของเราเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ ใครอินริปหรือเปล่า
พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการต้อนรับลูกค้าทุกคน
ใครดีบ้างมาของค่ะ จะมากันไหม
แล้วก็วันนี้นะคะส่วนลดเนี่ยของเราเนี่ยลดสูงสุดนะคะถึง 90% เลยนะคะและลูกค้ายังสามารถลุ้นรับของรางวัลอีกจากการช้อปปิ้งนะคะ
finish ยังไงคะ แปลว่าอะไรคะ finish ยังไงแปลว่าอะไรอ่ะ
ครบ 1,000 บาทก็สามารถมาร่วมกิจกรรมของเราได้เลยหรือว่า
เฮ้ยทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วหนูคิดว่ามันเป็นฟิลเตอร์ที่ทำให้ฟัน
มา
จะเป็นการ
ขาวขึ้น
กันได้นะ
ถ่าย
ด้วย
ทุกคน
รูปหรือสำหรับลูกค้าคนไหนอยากจะเข้ามาเช็คนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ personal color
เฮ้ยทำไมถึงหัวฉันเป็นอย่างนี้อ่ะ งานอะไร ครับ
งานแซบออน
นะคะ หรือว่า
เซล
zaap
personal stylist เนี่ย
ค่ะ
on sale ค่ะมาเจอกันได้นะอยู่
ก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คได้ที่บูธนะคะ
ชั้น 5
บูธ
จะเป็นบูธของ Beauty Box by Fastwork ได้เลยนะคะ
52 ที่พารากอนนะคะ ชุดน่ารัก
ขอให้ลูกค้าทุกคนช้อปปิ้งอย่างมีความสุขนะคะ
<laughs> ขายน้ำหอมเนาะ <laughs> สร้างจาก TikTok อยู่บูธถึงกี่โมง สาลี่นะเมื่อวาน คือจริงทูเช่นะคะ อยู่บูธตั้งแต่ 11 ถึง 5 ทุ่ม 4-5 ทุ่ม แต่หนูมาวันเดียวก็คือสเลิฟมีแค่วันนี้นะวันเดียว แอดมินไม่ว่าง
มาหากันได้อยู่ที่พารากอน ไม่ค่อยเชื่อเลยถ้าพี่มิ้นบอกไม่ว่างอ่ะ
เสียดายอยากเจอ อ๋อ ไม่ได้มาวันนี้ใช่ไหมคะ หลายคนมาเมื่อวานนะ แต่ว่าเพื่อนเพื่อนของสาลี่
อุ้ย
เพื่อนของสาลี่
โอ้ย
เพื่อน
ง่วงจังเลยอ่ะ
ตรงตรงมาไหมเพื่อนตรงมาไหมเพื่อนตรงติดงานนะคะ
ไม่มาไม่มา ใช่ โอ้ยแล้วใครมา อืม
ต้องมาแล้ว
กันแดดฟีลิสลุคแบบ
เอ็นดูลูกผม
matte ไหมครับ มันไม่เชิง matte อะเปียโนใช้ยังเปียโนต้องบอกว่ามันดีไหม
ต้องใช้แล้วเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างมีแบบ
อันนี้คือมีสติกเกอร์เอามาติด
อุ้ยมีสติกเกอร์
ขอยืม เซิร์ฟ
อันนี้ ทำไมมันไม่เหมือนกันนะอ๋อนี่ติดสติกเกอร์
เอาติดสติกเกอร์
อุ้ยอันนี้เป็นกันแดดของสาลี่นะคะทุกคนก็คือ ใครที่ไม่ชอบเนื้อยิ่งประเทศไทยนะมันร้อนใช่ไหมมันเหนียวเนอะน่ะอันนี้คือแบบจ้างวะ
อืม เออจ้างจ้างจ้าง
เหนียวเนอะน่ะมากเราจะไม่ใช้สกินแคร์หรือว่าครีมกันแดดที่มันทำให้หน้าเรายิ่ง เยิ้มแล้วคือล่าสุดนะ หน้าหนูแพ้มาหนูไปหาหมอหมอแบบว่าให้หยุดสกินแคร์ที่เป็นเซรั่มแบบหนาๆเพราะฉะนั้นถ้าจะทาครีมกันแดดจะต้องทาแบบของทูเช่เท่านั้นลองให้เขาได้ไหม
ได้ได้
โอเคหนูจะให้ทุกคนลองดู texture ครีมกันแดดดูนะ จะมีความไม่ได้แบบว่า เหลวทุกคนดูอ่ะมันไม่ได้มีความเหลวแบบ
อืมอืมอืมใช่
วิวแต่ว่าดู texture ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดดูโอ้โหโอ้โห
เออคือมันเหมือนน้ำนมอ่ะ
ปักตะกร้าด้วยเดี๋ยวปักตะกร้าแล้วไม่มีคนดูทำไง
ไม่เออ เออใช่ไม่ต้องปักหรอก <laughs> ทาตัวได้
นี่แล้วก็ทาตัวได้ เพราะอะไรที่อยู่บนหน้าได้ตัวก็คือรอด
ก็ทาตัวได้เหมือนกัน
คนที่บอกว่าหนูขาวมากพี่เขาบอกว่าหนูขาวมาก
ใช่ขาวมากขาวมาก
เพราะหนูทาครีมกันแดดสาลี
เลิศมากเพื่อน
เพราะประเด็นก็คือนะวันนี้นะคะไม่ได้กินมัทฉะเพราะว่า เดี๋ยวฟันเขียว <laughs> เขาไม่ให้กินอะ
หาซื้อได้ที่ไหนมางาน
มางาน zaap on sale นะคะทุกคน
หรือถ้าสมมติว่าไม่ได้มาก็ เออ TikTok ตูเช่ official .th
TikTok นะคะพี่แอดไม่เขียนให้หน่อย Slurp กับ Touche
พี่แอดมินเขารู้ไหมว่าซื้อกับตูเช่ ตูเช่ account อะไร
<laughs> รู้สิ เขาก็ FC ทั้งคู่ พิกัดเสื้ออันนี้ที่TikTok ค่ะ หนูไม่รู้ว่าหนูเห็นแล้วก็เลยกดซื้อเลยโอ้ยโทษทีโทษที โอเคหนูเอาครีมกันแดดสาลี่มาทาผมก่อน
มาเดี๋ยวเราจะมาที่โซนนี้กันก่อนเลยนะ
แต่มันไม่มันไง
หน้าไม่มันไงให้หอยมัน
คะมา สอบถามพี่ว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะ
ขายเก่งมากจริงต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้ว
เริ่มต้นที่ทางโซนกลางกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราจะไล่ตั้งแต่โซน
ไม่ดูร้านดิ
พิกัดคอนแทคเลนส์วันนี้ใช้
กลางตรงนี้ไปข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปข้างหน้าต่อนะคะ
ฮาปะคริสเตียนนะคะของเกาหลีเขานำเข้า
เรียกได้ว่าวันนี้ก็คือโปรโมชั่นเยอะมากๆเลย เริ่มต้นที่ร้านแรกนะคะ
มาพารากอนนะคะทุกคนวันนี้อยู่
สาลิสานะคะก็คือจะมีทั้ง
บูธ 52 มีแค่วันเดียวเท่านั้น
กระเป๋านะคะไม่มีนะคะคุณแม่มีกระเป๋าเห็นไหม
แซบก็คือ
นี่เพราะว่าหนูเห็นแอบแบบเห็นเมื่อวานนี้นะคะก็จะมีเสื้อผ้าที่แบบว่าเซลล์ราคาแบบสุดมากๆเลยเริ่มต้นเพียงแค่หลัก
แซบจัดแค่ 2 วันใช่ไหมวันนี้เป็นวันสุดท้าย แง่ปัก
ปักตะกร้าเลย
ร้อยเท่านั้นเองถูกไหมคะ
ตะกร้าหน่อยปักตะกร้า
มาแม่ไปเลย
แล้ววันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากจะหิ้วกลับทุกอย่างเลยเขาได้เดินเมื่อวานบางคนกลับมาซื้อซ้ำอีกนะคะ
ทั้งคู่ได้ไหม ปักตะกร้าสองอัน
วันนี้คือพี่ๆบอกเลยว่าจัดอีกนะคะจัดหนักกว่าเมื่อวานนี้อีกบางร้านเนี่ยนะคะยังไงก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะสำหรับร้านนะคะ
สักครู่นะคะ <laughs> ปัก Slurp ขอปัก Cherry Top แล้วกัน เมื่อกี้มีทูเช่ยังอ่ะ
สาริสานะคะขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวมาฝั่งตรง
มี อันเดียวอันเดียว
อันเนี้ย
ข้ามกันดีกว่านะคะ ชื่อว่า
สักครู่นะคะ
สายตังนะคะ มีทั้งโอ้โหก็คือ
Slurp
ถูกไหมคะสายตังนะคะมีกระเป๋านะคะ
ทุกคนกันแดดดีมาก น้ำหอมก็ดีมาก
กระเป๋าสตางค์กระเป๋าสะพายที่แบบว่าดีไซน์เยอะมากๆแล้วก็ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยเท่านั้นเอง 150 บาท
ดีทั้งคู่เลย เราจะปรับเป็นตัว Lucky Girl ก่อนนะคะทุกคน
ก็คือเรียกได้ว่าใครที่เป็นสายมูก็สามารถเลือกกระเป๋าตามสีของตัวเองได้เลยว่าตัวเอง
ไม่ได้เอาของมา
มัน
เนี่ยเหมาะกับสีไหน
พิมพ์ได้ทั้งคู่ป่ะ
พินได้อันเดียว
ใส่แล้วปัง
ทีละอัน
ใส่แล้วรวยใส่แล้วแบบเงินเข้านะเชิญเลยค่ะลูกค้าค่ะเชิญเลยนะคะ
เอาอะไรก่อน น้ำหอมเฮ้ยคนนี้ต้อง 650
ก็สำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าตังค์น่ารักน่ารักนะคะ
มันได้
สีพาสเทลก็สามารถช่วยเสริม
แค่อันเดียวหรือเปล่า
มันพินได้
ดวงชะตาให้กับ
เฮ้ย
อันเดียว
เราด้วยเนาะเพื่อแบบเป็นสิริมงคลให้
มันพิมพ์ได้อันเดียวแต่ว่าในตะกร้าดูได้
ได้สอง
กับเรา
อีกสองอัน
อันใช่ใช่
นะคะก็เชิญได้ที่ร้านสายตังนะคะขอบคุณนะคะต่อมาจะเป็นร้านเสื้อผ้าบ้างนะคะสวัสดีนะคะ
โอเค ก็คือน้ำหอม มีสองแบบนะคะ รุ่นแรกกับรุ่นสองนะทุกคน
คนสวยสวัสดีค่ะ
รุ่นที่สองคือ Lucky Girl Syndrome นะคะเป็นคอลเลคชันใหม่อันนี้จะเป็น
ทักทายแต่เช้าเลยค่ะวันนี้เห็นราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบ
แพ็กเกจแบบนี้
คือลูกค้าบางคนบอกว่า
แล้วก็มีสติกเกอร์
ขวดแบบนี้
เนี่ยมาเมื่อ
แบบนี้
อันนี้เป็น limited นะ
วานอะไปซื้อแบบแต่ละร้านราคาหลักสิบหลักร้อยคุ้มมากๆเลยเพราะว่าไม่เคยซื้อจากแพลตฟอร์มแล้วได้แบบราคานี้มาก่อน
พี่พอชมาแล้ว อันนี้ limited packaging จะเป็นอย่างนี้น่ารักมาก
เพราะว่าที่
เปียโนหน้าเปลี่ยนไปหนูไปทำฟัน
นี่คือแบบ zaap on Sale ของเรา
ปลอมมา
ถ้ามันปลอม
ที่รวบรวมราคาแล้วก็ได้ราคาที่แบบสุดๆตั้งแต่ต้นปีเลยถูกไหมคะ
พ่อบอกว่าว่าสาลีก็ไม่ได้มีฟันแท้อยู่บนตัวแล้วสิ
เออ ไม่มีกระดูกฟัน
ลดสูงสุดถึง 90% เนาะร้านของเรานะคะชื่อว่า
เออ นั่นแหละแต่ว่าปักตะกร้าไว้คือ
Swag Gag นะคะจะเป็นเสื้อกล้ามเสื้อ
ครีมกันแดดนะคะ ของสาลี่
crop แบบน่ารักที่สามารถใส่ได้ทั้ง
ต้องโชว์กล่องด้วย เพราะเป็นเต่า
S M ถูกไหมคะ
ทูเช่คือสาลี่ตรงๆ
ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็
พี่เอาไปลง
นะ
จะมีกางเกงแล้วก็กระโปรงนะคะ
story ป่ะคะ
แล้วก็ที่สำคัญ
อ๋อถ่ายเฉยๆอ๋อ
เขามีเสื้อผ้าแบบเซลล์ด้วยนะคะ
สาลี่ตรงๆนะคะ
ราคาเริ่มต้นหลักสิบเท่านั้นเองเนาะสำหรับวันนี้ใครอยากได้เสื้อผ้าน่ารักเสื้อกล้ามใส่แล้วแบบ everyday ก็เชิญได้นะคะที่
เขามาถ่ายแล้วคือ อ๋อรู้แล้วเขาถ่ายอะไร เขาถ่ายนี่
เขาถ่ายเต่าเหรอ
ร้าน Swag Gag นะคะชื่อน่ารักมากขอบคุณนะคะ
เอ้ยมีเต่าให้ดูด้วยมีคุณป้าเมื่อวานสาลี่บอกว่า
มาทางด้านนี้นะคะสำหรับใครที่แบบ
บอกว่าอยากซื้อเราขอแถมเต่าได้ไหม
อยากได้แบบหมวกน่ารักเอาไว้ไปใส่ช่วง
ซื้อกันแดดแถมเต่าได้ไหม
เต่าแพงกว่ากันแดดอีก
ซัมเมอร์หรือว่าใครมีแผนจะไปแบบต่างประเทศนะคะ
จริง
เรามาดูที่ร้านนี้นี่ค่ะสวัสดีค่ะคนสวยนะคะร้านนี้ของเรานะคะชื่อว่า
อันนี้นะคะมีทั้งน้ำหอม อันนี้คือปักตะกร้าถ้ากดตะกร้ามันจะมีแค่นี้นะ แต่ทุกคนสามารถกดเข้าไปใน
Sitting Pretty นะคะ
Slurve ได้นะคะมีคนซื้อแล้ว
ก็คือโอ้โห Pretty เหมือนแบบว่าเจ้าของร้านของ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสามารถกดเข้าไปใน Slurve ได้นะคะเพื่อที่จะเอา
เราเขาก็จะแบบมาพร้อมเต็มนะคะตลอดเลยนะคะ
คอลเลกชันแรกเพราะว่าอันนี้ขายดีที่สุด
เป็นแบบว่าเพื่อนซี้นะคะคู่ซี้คู่นี้นะคะ
แนะนำน้ำหอมคือกลิ่นนี้
ก็จะมีความฮอปกลางวันเขาก็จะเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งวันวันหนึ่งเขาเปลี่ยนประมาณแบบ10ชุดได้นะคะร้านนี้ใช่ค่ะเขาก็จะเวียนให้ลูกค้าได้ดูนะคะเพราะว่า
น้ำหอมหอมมากนะ
หอมมาก
หุ่นที่เขาตั้งไว้เนี่ยอาจจะไม่พอเขาเลยตัวเองมาเป็นหุ่นแทนนะคะ
ถ้าเป็นช่วย ช่วยน้ำหอมมากเดี๋ยวให้ดู
ก็จะสวยค่ะ โอ้ยสนใจไม่หุ่นเลย
ชื่อท็อปขายดีมาก
อันนี้ก็แซวนะคะ
ขายดีที่สุด restock หลายรอบแล้วนะคะ
อ่ะร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นของน่ารักแล้วเขาก็จะมีคอลเลกชันใหม่มาตลอดเนาะ อย่างใกล้ซัมเมอร์แบบเนี้ยถ้าลูกค้ามาแล้วค่ะอยากแนะนำแบบคอลเลก
ไม่ปักตะกร้าน้ำหอมอีก มันได้อันเดียวไหม
อีกอันนึงมันอันนั้นอะมัน
ชันไหนให้ลูกค้าบ้างลูกค้าแบบกำลัง
มัน
unavailable อะ
เล็งๆว่าเอ๊ะกำลังหาเสื้อผ้าช่วงซัมเมอร์เลย
เป็น อ๋อ อีกอันนึงเพราะว่าใช่ค่ะมันพี่มิ้นเขาบอกว่า
ก็คือเป็นกึ่งมันจะแบบพาเทลก็ไม่พาเทลเพราะว่ามีขอบที่เป็น
มันไม่สามารถปักได้อะ
น่ารักครับ
แบบว่า สีน้ำตาลอ่อนๆเป็นช่วงแบบซัมเมอร์เป็นสีที่มาแรงในปีนี้โทนแบบน้ำตาลเนาะดังนั้นใครที่อยากได้เสื้อผ้าน่ารักใส่คู่กับกางเกงยีนกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถมาเจอกันได้ที่ร้าน Sitting Pretty นะคะขอบคุณนะคะคนสวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เปียโนตาบวมๆเหรอหนูไม่ค่อยได้นอนอะสิไม่เมื่อคืนเมื่อวานใช่ไหมแบบว่า ไปทำวีเนียร์ ฟันอันนี้คือใส่แบบของอันทดลองก่อนนะคะ ก็คือ อีก2 อาทิตย์ต้องเปลี่ยนไปทำใหม่
สวัสดีนะคะ
เป็นอันของจริงอะ
โอ้โห
มันก็จะดูธรรมชาติกว่านี้ใช่ไหม
ย่านนี้เขาก็สวยทุกย่านเลยนะคะจริงๆนะคะ
แล้วคือหนูก็นั่งแบบ
ทุกย่านจริงๆวันนี้นะคะ
ใส่พริกนะ
นอน 6 ชั่วโมงหมายถึงว่าไม่ได้
ราคาเริ่มต้นหลักร้อย
พี่น้องเอาสุกี้
นอนหลับนะนอน
เสื้อผ้าร้านเราเนี่ยโอ้โห
แห้งไหมสุกี้น้ำ
อ้าแบบ
คือในไท อย่างนี้100 คุณพี่คะ
ไม่เอาไม่กินข้าว
เออเดี๋ยวกินสตาร์บัคก็ได้ครับ
ขายราคานี้เลยเหรอคะ ขายราคานี้เลยเหรอคะ
หรออุ้ย
คือเรามาขายในพารา
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวสั่งสตาร์บัค
กอนเนาะราคาเริ่มต้นหลักร้อย
เอาจริงเหรอหนูไม่เอาข้าวเลยเหรอ
คุ้มมากนะคะกับร้าน
ลดน้ำหนักไง
ไม่หนูกลัว
ที่ชื่อว่า
อ๋อเหรอมันหิวนะลูก
ฟัน ส้มอ่ะ
เอ้ยไม่ ชอบไม่ชอบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
W Close นะคะ by วิรดานะคะ
หนูไม่กล้ากินเดี๋ยวฟันส้มอ่ะ
ก็คือเริ่มต้นที่ 100 บาทนะคะ มีทั้งที่เป็นแบบแจ็คเก็ตเป็นคอลเลคชันใหม่
น้ำหอมรุ่น limited กินมาหน่อย
กินเหรอคะให้พี่โนอธิบายเป็นโนชอบ
เนาะคือเราสามารถใส่ออกงานได้เลยแล้วก็
limited เหรอ
เออเป็นคน
ตีแบบ คุณพี่ขายนี้จริงเหรอคะ
เชื่อหนูพอดมปุ๊บรู้เลย <laughs> เป็นโนชอบ
ที่เปิดตัวในงาน แล้วเป็นคอลเลคชันใหม่ที่เปิดตัวในงานอีกได้ราคานี้เลยที่แรกนะคะ
ไม่แต่ว่า ที่ไหนพี่ก้าววันนี้อยู่พารากอน
แล้ว
พารา
นะ
ก็มีโซนกางเกงยีนอีก
กอนค่ะพารากอนชั้น 5
ใครอยากได้เสื้อแบบคล้องคอนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเสื้อแบบ
อ่ะเอาใหม่ สีเขียวอ่ะเอ้ยไม่ใช่สีเขียวสีดำรุ่นสีดำ
เสื้อเปิดหลังนะคะคล้องคอเปิดหลังที่ใส่แล้วดูแบบดูสวยดูสูงขึ้นมาใส่คู่
ที่ปักตะกร้าไว้ Lucky Girl นะ เหมยชอบ
เออเหมยชอบ
กับกางเกงยีนตัวนี้นะคะ
เหมยชอบเอาใจเหมยเพราะว่ากลิ่นของหนู
เห็นงานป้ายของเขาแล้วเขาใส่เป็นแบบว่าโค้ด
ข้ามสั่ง
จะเป็น Cherry on Top
ของทางร้านด้วยเนาะ
อันนี้
เป็นลิขสิทธิ์ของทางร้านเลย
อาทิตย์เค้กแต่ตอนนี้หมด
แล้วก็หมด
และ
แล้ว
แล้ว แล้วก็ Cherry Top เพิ่ง restock นะคะเพราะว่าขายดีมาก
cutting เข้าทรงได้สวยแบบนี้ก็เจอกันได้ที่ร้าน
ใช่ใช่โอเค
W Closet นะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าคนเรียกร้อง A Piece of Cake ก็เดี๋ยวจะมาอีก
เหรอลูกแม่จะได้ซื้อให้
ข้าวมันไก่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาเหรอ
ข้าวมันไก่
โซเชิ้ตนะคะสำหรับ
จริงนะ
ลดน้ำหนัก
กิน
เสื้อผ้าผู้ชาย
ค่ะ
ข้าว
เนาะ
ห่วงหุ่น
เออ
พี่เจ้าของร้านเขาไปไหน
อันงั้นสุกี้แห้งเนื้อนะ
บูธที่ 52 อุ้ยรู้ได้ยังไงอะเก่งมาก
เนาะแต่ว่าเราก็จะพูดให้พี่ๆดู
รู้
เลยอะ
หลังนะคะสำหรับโซนตรงนี้นะคะ
ยังไงอ่ะ
ก็เรียกได้ว่า
เพื่อนน่ารักจัง
เป็นเสื้อแบบแนวผู้ชายนะคะ
ไม่ได้มาไม่ได้ติดงานเฮ้ยมันต้องเทงาน
เป็นแนวเสื้อแจ็คเก็ตเนาะแล้วก็มี
กันแดดขาว
แล้วหรือเปล่า
กางเกงนะคะแบบมินิมอลแบบเป็นโค้ท
ขึ้นไหม มันเหมือน tone up นิดนึงอะ
อ๋อหมายถึงว่าทาแล้วขาว
มากๆเลยสำหรับใครที่อยาก
เออ
ขึ้นไหม
ได้เสื้อ
มัน
มันไม่
ผู้ชายนะคะ
ไม่ใช่
ได้หน้า
ก็เป็นโซน
มัน
วอกนะ
ตรงกลางนะคะที่ชื่อว่า
เหมือนใช้แทน primer ได้อะค่ะ
โซเชิ้ตนะคะมาฝั่ง
แต่มันไม่ได้เป็นรองพื้นหรือ
เออใช่
ตรงข้ามตรงนี้ดีกว่ามีต้นไม้มีเสื้อผ้าแบบมินิมอลราคาเริ่มต้นหลักร้อยเนาะคุณพี่
ว่าแบบ ที่ทำให้ tone up เหมือนแบบ บางแบรนด์ที่มันจะมีเม็ดสี
ร้าน
ให้
เออ
ผิวแบบ
ลูนะคะ Bangkok นะคะ
กระจ่างใสมันไม่ได้มี
แต่ว่ามันดีมากทุกคนอยากให้ลองใช้
คือเขาจะเป็นสไตล์แบบมินิมอลนะคะเดินเข้ามาจะเห็นต้นไม้เด่น
ถ้าใครอยู่พารากอนอ่ะเดินมาลองเนื้อครีม
ก็จะ
มาลอง
ก่อนได้
เห็นต้นไม้เด่นแล้วก็จะมีแบบเสื้อผ้าล้อม
ได้เลยเดินมาฉีดน้ำหอมได้
จริงมาลองเนื้อครีมกับฉีดน้ำหอมได้
รอบแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบสายมินิมอลนะคะแต่ไม่ใช่มินิมอลอย่างเดียวนะคะคือเขาก็จะมีเสื้อผ้าแบบอื่นที่สามารถแบบ
Cherry on top กับกลิ่นล่าสุดอันไหนชอบกว่า กัน สามสอง
2 1
ใส่
หนึ่ง Cherry on top
ได้แบบ match กันแล้วก็คละกันด้วยนะคะสำหรับแฟชั่นซัมเมอร์แล้วเนาะก็จะมีสีเขียวสีน้ำเงินสีครีมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็เจอกันได้นะคะที่ร้าน
Cherry แล้วแต่ ส่วนพวก น้ำหอมอะค่ะ แล้วแต่คนจริงๆ
ถ่ายรูปคู่ได้ไหมเป็นคนสวยอุ้ยได้อยู่แล้ว
ลูนะคะขอบคุณค่ะ
ได้กับสาลีด้วย
ไม่ถ่ายเป็นโนไป
ถ่ายคู่สอง เดี๋ยวพี่อยู่ตรงกลางเลยหนูควบคู่เอาปะล่ะ
เปียโนลูกพี่เป็นเพื่อน
คือร้านนี้แอบกระซิบโปรนะคะเขาบอกว่า
เปียโนเปิดบูธ
พี่โน
ถ้าซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปจะ
ขายเสื้อผ้าแบรนด์
นิ
นิ
มีโปร
ชา
ชา
โมชั่นด้วยนะคะ
ริช
ก็จะมีส่วนลดที่คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกร้านมีโค้ดส่วนลดหมดเลย
เฮ้ยมานั่งคิดอะเดี๋ยวไม่ใช่อยู่อันนี้นะไม่ใช่
แต่ว่าพี่ๆเลือกตามสไตล์ได้เลยนะคะแต่ที่สำคัญแต่ละร้านสไตล์ไม่เหมือนกันเลย
นี่ลูกพี่เป็นเพื่อน
นิชา
ตั้งแต่เดินมาเมื่อวานเนี่ย แต่ละร้านคือแตกต่างกันมากถึงแม้จะเป็นเสื้อเชิ้ตก็เป็นเสื้อเชิ้ต
ริชวันนี้เหรอคะ เดี๋ยวเผื่อเดินไปดูไหมล่ะ
เออเพราะว่าวันนี้ร้านเยอะมาก
ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละร้านพร้อมทั้งโปรโมชั่นที่แต่ละร้านก็นำมาเสนอกันนะคะก็
ร้านวันนี้เยอะมากมีร้านพี่ โยชิร้าน
เออ
เจอได้ที่ร้าน
ไหน
หลายร้านเลยอ่ะ
ลูนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสื้อทุกคนถามถึงเสื้อ
อ่ะมาฝั่งตรงข้ามทางนี้นะคะ
เสื้อหนูผ่าน TikTok หนูไม่รู้ร้านอะไรอ่ะหนูเห็นก็กด
จะเป็นจิวเวลรี่ของเรานะคะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบจิวเวลรี่เครื่องประดับแบบน่ารักราคาเริ่มต้นหลักสิบ
ประมาณนั้น
ขายดีไหมเรื่อยๆทุกคนเพราะว่า
เนาะราคาเริ่มต้นหลักสิบ เห็นสีเลยนะคะว่า
อันนี้เช้าอยู่เลยทุกคนยังไม่มีใคร
อันนี้เช้าอยู่เลย
เป็นสีแบบออกพาสเทลนะคะ
เข้ามาเลย
คาดหวังให้คนกดตะกร้านะ
สำหรับใครที่ชอบแนวสีพาสเทลเนาะมีแบบผีเสื้อจี้ผีเสื้อ
ใช่กดตะกร้านะคะ
หนาวแล้วเนี่ย
อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าจะเป็นเครื่องเงินถูกไหมคะ
อุ๊ยมีใครใจะดีเอา
เป็นเครื่องเงินที่เราแบบทำเองใช่ไหมคะอันนี้คือออกแบบเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ผ้าห่มมาให้หนูห่มไหมอ่ะหรือว่าเสื้อไหมเดี๋ยวซื้อเสื้อแถวนี้ห่ม
เออซื้อแถวนี้ผม
ครูนะคะ ก็คือครูแบบว่าสองคนนี้เลยแบบครูนะคะใคร
อ๋อเขียนนะอย่าลืมซื้อตะกร้าใช่ค่ะเพื่อน
อ๋อน่ารักมากค่ะ
อยากแบบ
เพื่อน
ใส่เครื่อง
เปียโน
ช่องไหนครับเปียโนโอเค
ประดับแบบครูนะคะก็เจอกันได้ที่ร้านสุดครูวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะวันนี้
เปียโน ชื่อหนูคือเปียโนโอเคเหรอ ช่อง SALEES
ซื้อ2ชิ้นนะคะ ก็คือแถมแหวน
พี่อลิส
เนี่ยก็คือ
ใช่กำลังคิดตามอยู่ว่าชื่อของตัวเองคืออะไรวะ
สำหรับใครนะคะที่แบบใกล้วันเกิดแฟนแล้วไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาให้แฟนดีนะคะซื้อเครื่องประดับไปให้แฟนแถมแหวน
ผิวสวยใส สาลี่กิน skin 1111 1111 skin
ไม่ได้กินแล้วเพราะว่าเงินหมด
ไปมั่นแฟนด้วยอะมั่นแฟนไว้
ไปหมดหนู
ขายกันแดดไม่ออกไงทุกคน
ก่อนนะคะไม่ต้องซื้อแหวนเองซื้อสร้อยไปให้แฟน
เออทุกคนต้องช่วยซื้อแล้วล่ะ
เออต้องซื้อแล้วแหละ
ได้แหวนด้วยนะคะก็มีโปรโมชั่นนี้แล้วก็ซื้อสาม
คอนแทคฮาปะของอะไรคะ
แถมสร้อยฟรีอีกหนึ่งก็คือมัดใจแฟนไปเลยสำหรับใครที่อยากได้
ของฮาปะแต่ว่า <laughs> ของ
<laughs> สี
จิวเวลรี่
ฮาปะ
อะไรคะ
แบบน่ารักนะคะเชิญได้ที่ร้านสุดครูนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
สี เออสีอะไรอ่ะมันจะ
ต่อมานะคะฝั่งตรงข้ามทางด้านนี้
ได้มาสองอันนะคะ จะเป็นไอ้ one and only กับอีกอันนึงที่มัน
บ้างดีกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหแต่ละร้านก็จะมีถังอยู่ข้างหน้านะที่เป็นร้าน เสื้อผ้ากระเป๋าคือเขาจะมีความพิเศษมากๆบอกเลยวันนี้นะคะลูกค้า
I don't know จำไม่ได้แต่เป็นแบบทุกคนดูตาหนูแล้วก็ซูมนะแคปซูมแล้วก็ไป
เตรียมถุงมาดีๆนะคะ
ดูกับ
เพราะว่าพี่ๆจะได้กวาดทุกร้านจริงๆเพราะเขาจะจัดโปรพิเศษมากๆสำหรับวันนี้มาอ่ะวันนี้เรามีอะไร present บ้างคะ
ใน TikTok หรือในอจอ อ๋อโอเคโอเคแคปตาหนูแล้วส่งไปให้พี่เจ้าของนะคะ ส่งไปให้พี่ใบปอก็ได้ คุณใบปอนะบอกว่าเป็นโนเลือกสีอะไร
จากราคาหลักพัน
เลือกสองสีแล้วก็ใช้แค่อันเดียว นี่ใช้มาแบบชอบมากเลยอะ
เหลือ
สวยนะ ขอดูหน่อยดิ
กำสามแบงค์แดงมาค่ะลูกค้า
อืม
กำสามแบงค์แดงมานะคะสำหรับร้านที่ชื่อว่า
Skin 101 กินกินดีแต่กินไม่ดี
20 Fish นะคะคือเราอาจจะ
ไม่ได้กินนานมากเพราะว่าแบบ
แพง
ได้ 10% แต่คุณพี่เขาบอกว่านี่ค่ะ
เออแพงอ่ะแล้วครั้งหนึ่งค่อยกิน3 เม็ดอ่ะมันจะติด
เวลาลูกค้าเดิน
ก็คือได้แค่เดือนเดียว
คอ
เดือนเดียว
เข้ามา
เออ
แล้วมัน
เห็นถัง
มันเดือน
ใหญ่ด้วย
พี่ๆหยิบ
เนี่ยเออ
เม็ดใหญ่
ถังก่อนเลยค่ะพี่ๆไปตรงไปที่ถังก่อนค่ะ
แต่ว่าหนูก็ยังกินอยู่ค่ะ
แล้วเขาจะมีโปรโมชั่นตรงนั้นและถ้าเราอยากได้คอลเลคชันใหม่
แบบ สลับเดือนเดือน
เขาบอกเลยนะคะว่าวันนี้เขารวบรวมคอลเลคชันใหม่มาไว้ที่นี่
เดือนไหนไม่มีตังค์ก็กินแบรนด์อื่น
เปียโนโอเคสวย
และหลายๆร้านก็
ไม่ได้ทำ
ซะด้วย
เปิดคอลเลคชัน
เออ
จมูก
ใหม่ที่นี่ที่
นี่ไม่ได้ทำนะคะ
อันนี้ไม่มีแล้ว
แรกนะคะ ดังนั้นเลยใครอยากได้คอลเลคชันใหม่
หนูชอบ น่ารัก
สาลี่ชอบแบบไม่มีจมูกเพราะว่าดูหน้าละมุน
น่ารักปลอดภัยคือแบบ เรามางานนี้แล้วทุกคนเราต้องซื้อของออก
เออเออใช่จริงทุกคนเห็น
ดู
ไปแล้วแบบอวดเพื่อนเพราะว่าเพื่อนๆน่ะ
ด้วยไหม มันดูแบบ
หน้าละมุนไง
ซื้อแบบออนไลน์ยังไม่มีขายที่นี่ที่
เออ
นะสาลี่เอาจมูกเข้ามา
แรกนะคะก็
ดูใสๆอ่ะ
ดูหน่อย
เจอกันได้ที่
ดูเป็นคนใสๆ
หัน
ร้าน
อ่ะ
ข้างหน่อยค่ะ
20 Fish นะคะขอบคุณค่ะ
ทำไมมีจมูกล่ะ
ต่อมานะคะทางด้านนี้
พี่เนชฮัล
ใครไม่มี
นะคะ
โหล
จมูก
อ่ะมาทางด้านนี้นะคะร้านที่ชื่อว่า
กู เราไม่มีจมูก
มาดาม 2P นะคะนี่ค่ะมาดามของเรานะคะมาดามแม่ของเรานะคะนี่ค่ะ
กินอะไรคะ เพิ่งเข้ามากลิ่นอะไรเหรอ
กิน
ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เรียกได้ว่า
อ๋อวันวันวันสกินป่ะ
น่ารักมากเลยใส่ทำงานก็ได้ถูกไหมคะแล้วก็จะมีแบบกางเกงขาสั้นนะคะ
อ๋อ 101 Skin เป็นอาหารเสริม ที่ราคาเราว่าแพงที่สุดแล้วมั้ง
เออแพงอ่ะ 5,000
อุ้ยหนูแบบชอบมากเลยอ่ะอันนี้คือแบบสามารถใส่ได้ทุกวันแล้วก็จะมีเสื้อผ้าสไตล์แบบแนว
5,000 บาท มีช่วงหนึ่งโปรนะคะ 1แถม1 แล้วเรา
แล้วรู้ป่ะแย่มากคือมาซื้อที่พารากอนซื้อปกติ
ราตรีที่ใส่แบบสบายๆกระโปรงก็ได้หรือว่ากางเกง
ไม่มีหรอ
ไป
ก็ได้ถูกไหม
มีหรอ
ไม่ตอนนั้นอ่ะ
คะคุณแม่
อ๋อ
ซื้อ
วันนี้เรามีโปรโม
เออเออ
ไปแล้วหนึ่งกระปุก
ชั่นอะไรบ้างคะ
5,250ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย พอวันรุ่งขึ้นอ่ะ เหมือนแบบ ไอเรียกอะไรคนที่นำเข้าเขามา ส่งโปรมาให้ว่าหนึ่งแถมหนึ่งแล้วคือซื้อไปแล้วเว้ย
คุณแม่บอกว่า
ทุเรศมาก อัน
จริง
รวบรวมจากหลากหลายประเทศมากๆไปญี่ปุ่นคุณแม่หยิบกางเกงญี่ปุ่นมาเลยไปแบบว่า
นี้ล่าสุดคือกด นึกว่า1แถม 1 สรุปเขาเอาวิดีโอเก่ามา boost
อ๋อ
หนูก็จ่าย 5,000นึกว่าได้สองกล่องเปิดมาได้กล่องเดียว
จีนหยิบเสื้อจากจีนมาเลยอะไปเกาหลีมานะคะเอาเสื้อแจ็คเก็ตมากางเกงขาสั้นมาคุณแม่ก็หยิบมาจากที่นู่นเลยก็คือเรียกได้ว่าเป็นเสื้อผ้า
ผิดที่ใคร อยู่ until when พี่เนช
import ที่มาจากที่นู่นเลยแต่ว่าเราได้ในราคาหลักร้อย
สาลี่จริงๆอะอยู่ 11 โมงโอ้
กำแบงค์แดงมา
ไม่ เ
9 โมง
ค่ะลูกค้าคะ
ออเออ
เช้าถึง 4 ทุ่ม
สำหรับใครนะคะที่อยากได้
เออเออ
อันนี้ไอมาวันแรกไอไม่รู้ว่า
เสื้อผ้า นะคะนำเข้าที่แบบว่าสามารถใส่ได้แบบ everyday look นะ
จะอยู่ ถึงกี่โมง
อยู่ด้วยกันนะ
คะคุณแม่เจอได้ที่ร้านมาดาม 2P นะคะ
<laughs> พี่แอนจี้
อยู่ด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
พี่แอนจี้บอกว่าจะมาไม่มา
ตอนนี้นะคะเราจะมาเจอที่ร้านที่มีแบบจิวเวลรี่เครื่องประดับแบบน่ารักมาก
ไม่มาบูธฉันเหรอ
ใครอยากให้ไปนอนอยู่ยัน4 ทุ่มบ้าง
ตรงนี้ทุกคนก็คือชื่อร้านว่า
แต่เมื่อวาน4 ทุ่มคือแบบ
ชุดแบบ very cute นะคะ ก็คือ cute แบบว่าคนขาย
เหนื่อยเลยอะ
เออหนูน่าจะนอนอยู่ข้างหลังอะ
ทั้งสองคนนะคะราคา คือน่ารักมากทุกคนคือเดินเข้ามาปุ๊บเตะตาด้วยสีฟ้าและชมพู
นี่ไงมีเก้าอี้เต็มเลย
อันนี้คือมูไหมคะ
กำลังซื้อของชอบของทั้งสองคนไปฝากอ๋อพี่อลิสมาเหรอ
ไม่มูแต่ว่าเป็นความชอบน่าจะเป็นความชอบนั่นความน่า
ใช
พี่อลิส
รักเพราะว่า
่
วันนี้ FC หนูไม่มาสักคนเลย
คือน้องเขาก็น่ารักจริงๆอะนะคะทุกคนน้องเขาก็น่ารักจริงๆเขาก็จะมีจิวเวล
นี่ไงเฮลิส FC เปียโนด้วย
อ๋อเหรอ
รี่ที่เป็นแบบว่าวัยรุ่นเนาะแต่คือพี่ก็ไม่วัยรุ่นมันก็
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่อลิสเริ่มซื้อน้ำหอมเยอะแล้วไปมา
งานอะไร
ใส่ได้เนาะมันแบบ
yesterday
แซ่บ
คือเรียกได้ว่า
zaap on sale ค่ะที่พารากอนชั้น 5
มันเป็นช่วงของวัยแต่ว่าเป็นเครื่องประดับที่สามารถใส่ได้ทุกวัยจริงๆนะคะ
พารากอนฮอล
มันทำให้เราดูเด็กลงเนาะแบบใส่ปุ๊บดูเด็กลงแบบ
ชั้น 5นะใกล้ๆโรงหนังเลยแล้วก็
ลดไปประมาณ20 ปีอะไรอย่างนี้เนาะน่ารักมากเลยนะคะ
บูธ 52
บ่ายมึง
วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรมา
บ่าย
present บ้างคะสำหรับ
มึงแล้วอะ บ่าย
วันนี้
บ่ายโมงยังอยู
โมงยังอยู่
่
50 บาท
ยังอยู่เพื่อนยังมาไม่มาเลยบ่ายโมงอะ
ราคานี้ราคาถูกกับจิวเวลรี่แบบนี้ อันนี้คือทำเองหมดเลยใช่ไหมคะออกแบบเองด้วยไหมคะอันนี้
<laughs> ใช่ค่ะไม่มีจมูก ตอนนี้ no no ดัง no ดัง
แต่ว่ามีบีเนียนะคะ
มีวีเนี่ยเพิ่งใส่มาเมื่อวาน
มีคนบอกว่าสรุปคนบอกว่าดูไม่ออก
เลยไม่ได้มาเมื่อวาน
อ่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านนี้
เออดูออกไหม
ดูไม่ออกอะ
นี่ก็
ว่าฟันฉัน
มันธรรมชาติ
คือ
ปลอม
มากนะ
ดูออกไหมว่ายิงฟัน ว่าฟันพวกเราปลอมใส่ฟันปลอมอาม่ารู้ไหม
ก็คือมีชิ้นเดียวในโลก คือเราติดไปเราอวดเพื่อนได้เลยคือเพื่อนไม่
ใครที่มาบอกว่าแบบ
แต่มัน
บัฟเราแน่นอน
ใส่ฟัน
ก็ไม่เหมือนกันนะทรงอะ
คือ ในยุคนี้ค่ะ
ปลอม
บางทีเราซื้อของอ่ะเพื่อนจะซื้อเหมือนกันกับเรา
แล้วแต่หน้าด้วยเนาะ
อืม
บางทีแต่งเสื้อผ้าไปเสื้อผ้าเพื่อนซ้ำ
คนละหมอ ถึงว่าดูเปลี่ยนไป
จริงเหรอมันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอแค่ทำวีเนียนะ
เหมือนกันกับเราได้แต่อันนี้คือ มีชิ้นเดียวในโลก
เฮ้ยแต่ยิ้มสวยขึ้น
คือใส่ไปปุ๊บ
เฮ้ย
ใคร
คือเราคือหนึ่งเดียวบนโลกนี้ไม่มีใครเหมือนเราอีกแล้วนะคะ
นี่พูดจริง 400,000 เออมึงคุณภูมิใจ
ก็สำหรับใครที่อยาก
400,000
เมื่อกี้มีคนถาม
ได้แบบ
ราคาไม่กล้าบอกเลย
limited edition นะคะสำหรับแบบ gift shop น่ารักก็เจอกันได้ขาย
เกือบ
ชั่วคราวอันนี้ของจริงแล้ว
แบบคู่เดียวแต่ว่ามาวันนี้
เออเนี่ยของจริง
จะอยู่ตลอดชีวิต
จัดเป็นเซตเลยก็คือใครแบบชอบใส่รองเท้าผ้าใบ
เขาบอกว่า20 ปีอะต้องทำใหม่แล้วคิดดูดิ20 ปีก็ต้องมาจ่ายอีก
แล้วอยากได้แบบถุงเท้าแบบเก๋ๆไป
400,000 ไม่
เออ
ถ่ายรูปแบบ Instagram
แล้วลองคิดดูว่าค่าเงินตอนนั้นนะคะแล้วตอนนั้นหนูยังจะ
ก็คือถุงเท้าเขามี
มีงาน
หลากหลาย
เออ
อยู่ไหม
คอลเลคชันมากๆนะคะ
เออ
สีสันน่ารักหรือว่าจะเป็นแบบ
แล้วหมอคนเดิมจะยังอยู่ไหมอะ
มาก่อน
คุณโทนก็มีเหมือนกันนะคะ โปรโมชั่นซื้อ 4 ในราคาเพียงแค่
ไม่ถ้ามึงพูดจริงเหรอแล้วถ้าสมมติว่าสมมติเรามีอายุถึง100 ปีใช่ปะ
5 แบงค์แดงค่ะ 5 แบงค์แดงนะคะ เจอกันได้ที่ร้านเบลซ็อกนะคะ
แล้วแบบ หมอเขาอายุโตกว่าเราอะ
เขาน่าจะ 60แล้วหมอสาลี่อะ
ขอบคุณ
เออใช่แล้วเขาจะทำยังไงอะหมายถึง
มาเดี๋ยวเรามาทางโซนพี่ๆผู้ชายกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้
ทำ
เพราะว่า
ก็จะเป็น
ไงอะ
ต้องมีหมอคนอื่น
เสื้อผู้ชายที่แบบมีสไตล์ถูกไหมคะคุณพี่คะชื่อร้านของเราคือ
ขายของหน่อยครับเออโอเคเป็นโนขายค่ะ
เฮ้ยพี่บอลลูนอันนี้เตะบอล
วายกิกินะคะก็คือเขาจะเป็นแบบคือเสื้อสวยมากนะเป็นคือจริงๆหนูกำลังจะบอกว่า
เก่งมาก ที่ไอไปเตะบอลคือเขาอยู่ทีมไอแล้วก็ ไม่ยอมส่งบอลมาให้
ตอนแรกหนูเดินเข้ามาหนูคิดว่าเป็นร้านแบบแค่ผู้ชายอย่าง
เข่าเปียโนน่ากลัวมากเลยนะ
แต่ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
เดียวแต่พอหนูมาดูใกล้ๆอะหนูรู้สึกว่าจริงๆหนูก็ใส่ได้เหมือนกัน
เท่ากันอายุเท่ากัน ขายของเร็วพี่บอลลูนมาซื้อซี่มาซื้อ
มันจะเป็นเหมือนพอเราใส่แล้วอะบุคลิกภาพเรามันจะดูเท่
อยู่ zaap on sale
ขึ้น แล้วก็ดูแบบ smart มากขึ้น
บูธ VVIP 52
คือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่จำเป็นว่าจะต้องหวานตลอดไป
ใช่ขายครีมกันแดดกับ
ก็จะมีความ smart มีความเท่ในตัว มีแบบเรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ละกันเนาะ
น้ำหอม
ชีวิตแป้นพิมพ์สั่นอีกแล้ว
วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลด 20% นะคะอันนี้คุณพี่ออกแบบเองหมดเลยไหมคะ
แป้นพิมพ์สั่นเพราะว่าจะต้องกดตะกร้าหรือเปล่า
เปียโนหน้าเด็กมากเออจริงเปียโนหน้าเด็กมาก
โอ้โหเป็นดีไซเนอร์ด้วยไหมคะคุณพี่คะ
ฟิลเตอร์เปล่าอ๋อไม่มีจมูกอะ
เอาจริงนี่ยังรู้สึกว่าเราอายุ20กันอยู่เลยอะ
ดีไซเนอร์นี่ค่ะ เขามีดีไซเนอร์มาให้แล้วนะคะ
ทุกคนคิดว่าเราอายุเท่าไหร่
ก็คือลูกค้าเข้ามา
ไปเมื่อวานเสียดาย
ลูกค้าเข้ามาแล้วแบบ
เสียดาย
เนี่ยเลือกให้หน่อยไม่รู้เลยว่าจะเลือกตัวไหนดีคุณพี่สามารถแบบดีไซน์ให้เลย
ไม่ได้มาเมื่อวานทำวีเนียอยู่ค่ะ
ว่าคนนี้เหมาะกับแบบ
มาวันนี้ได้ทุกคนมาอีก
เขาเรียกว่า
แต่ว่าทุกคนจะบอกว่าวีเนียเราก็ยังจะต้องใส่รีเทนเนอร์
ลุคไหนคนจะแบบเหมาะถูกไหมคะ หรือบางคนแบบอยากซื้อให้แฟนวันเกิดแฟนแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนให้
ใช่ไม่ได้ใส่เลย
แต่ว่าเรา
ถึงว่ามันเหยิน
แฟนดีคุณพี่สามารถ
ต้องใส่มัน
ออกมา
แบบช่วยได้เลย
เหยินเออมันจะเหยินนะสาลี่มันต้องใส่
ไม่แต่พอใส่อ่ะ
ได้นะคะมีทั้งเชิ้ตนะคะ
มันจะหนาขึ้นแล้วปากเราจะเป็นรูปที่มันหนาขึ้นเลยเลือกถามหมอว่า
มีกางเกงด้วยนะคะซึ่งเป็นกางเกงก็
อ่า
ควรใส่หรือไม่ใส่ดี
จะเป็นแบบว่ากางเกงที่ทรงสวยมากๆเพราะปกติหนูจะไม่เคยเห็นกางเกง
ใส่ตอนนอนเนี่ย
คือแบบตอนนอนเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ปากเราอ่ะมันจะปรับตามแบบ
แบบทรงแบบนี้ ถูกไหมคะมันจะมีเอกลักษณ์อีก จะมีแบบ detail ของเขาด้วยเนาะแล้วก็ cutting ค่อนข้างดีมากๆนะ
เหมือนพักผ่อนมากที่สุดแล้วมันจะเหมือน ไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่หมอบอกก็เลยรู้สึกว่าไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่าไม่อยากให้มันใหญ่ไปมากกว่านี้
เนื้อผ้าหนูสัมผัสนิดนึง บอกเลยค่ะว่า
อ๋อเข้าใจ
ดีมาก
แบบตรงเนี้ยมันจะแบบ
เข้าใจเออเออเออ
cutting ดีงานแพงแต่ได้ราคาที่คุ้มค่ามากๆเจอกันได้ที่ร้าน
อ่ะอ่ะ เหมือนเราอ่ะฟันเหยิน แล้วเขาอ่ะจะให้
วายกิกินะคะขอบคุณค่ะ
เราดัด Invisalign ใหม่ คือจริงๆแล้วเราดัดฟันเคยดัดปะไม่เคยเคย
มาต่อกันที่ร้านนี้เลยนะคะ อ๋อร้านเดียวกัน
เคย
เคย
นะ
ดัดแล้ว
ดัดฟัน
คะอ๋อ
น่าเกลียด
เหล็ก
เมื่อสักครู่นี้
ขึ้นอ่ะ
เคยดัดฟันเหล็กแล้วแบบ
ร้านช็อตบัตรเวลี่คิวเขามีเสื้อนะคะซื้อสร้อยเสร็จแล้วมาซื้อเสื้อเขาด้วยนะคะ
เราก็ไม่ใส่รีเทนเนอร์แล้ว เวลานอนนะคะลิ้นมันดันฟันเขาบอกฟันเหยิน
ตรงนี้มีแบบว่า เป็นเสื้อแขนยาวเนาะแล้วก็เป็นเสื้อกล้ามที่เป็นแบบคล้ายๆ
ให้ไปดัด Invisalign ใหม่แล้วเราแบบไม่แล้ว
แพงมาก
คือไม่ถึง oversize เนาะเขาเรียก
แพงมากเดี๋ยวบวกสมมติบวกอีก
รู้ไหมหมดไปกับ
ว่าใส่แบบ
สอง
ฟันนะ
สบายๆอะไรเงี้
สี่สอง
เกือบล้านแล้วอะ
ยไปเรียนหรือว่าใส่ไปเที่ยว
ใช่ไม่
แค่
ก็ได้นะคะ
ถ้าดัด
ค่าฟันอะ
ก็จะเจอกันที่ร้านนะคะเป็น
Invisalign ใหม่ 400,000 ป่ะ
อืม
400,000 แล้วก็บวกกับวีเนียอีก 400,000
ช็อปเวลคิวนะคะขอบคุณค่ะ มาต่อมาทางด้านนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะสาวๆค่ะ
สปอนเซอร์ไหมล่ะ
แต่งหน้าอยู่เหรอคะ
มีคนเลี้ยงไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่ร้าน
ทำไมหน้าดูเด็กลงไป ไม่รู้ ว่าก็ยังเด็กอยู่หรือเปล่าเมื่อก่อนหน้าแก่เหรอ
ACC Club นะคะนี่เขาพูดพร้อมกันเขาเตรียมมาดีนะคะเขาเตรียมรอค่ะคือแบบกำลังจะเดินมาแล้วกำลังจะเดินมาแล้วนะคะเราเลยเตรียมไว้นะพูด
เออแต่ดูหน้าเด็กลง
ไม่อยากหน้าเด็ก
พร้อมกันเป็นคอนเซ็ปต์มากๆร้านของเราวันนี้คือกระเป๋าเนาะ
จริงเหรอ ดูหน้าเด็กแต่ถ้าสมมติเราอายุ 30 เราอาจจะอยากหน้าเด็กก็ได้นะ
เป็นแนวแบบว่า
เออ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะลูกค้าค่ะเชิญค่ะหนูขอโทษค่ะบังนะคะนี่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นกระเป๋าที่เรียกได้ว่าจะมี
ลิปของอะไรคะวันนี้
ฟิลเตอร์
ความแตกต่างนะแต่ละร้านจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันมากๆเลยร้านเราเนี่ยถ้าหากว่าลูกค้าเดินผ่านเข้ามา
หนู ทาลิปมันเฉยๆเอ้ยแต่อ๋อ วันนี้ทาลิปมันบวกกับ
สิ่งแรกที่เราจะ present กับลูกค้าเลยคืออะไรคะ
Clarins Clarins เฮ้ย you นี่มันไลออนที่
ความน่ารักสีสันสดใสนะคะเป็นกระเป๋า
เล่นเดบิวต์นี่
กำลังจะพูดเลยว่าใช่ไหม
ที่ ใช้
ใช่ไหมอ่ะ
กระเป๋าคุณแม่ก็ใช้ได้
ถ้าไม่ใช่อ่ะ
เอ้ยโทษที
เราก็ใช้ได้เหมือนกัน everyday look ได้เลย
ถ้า
มา
คือ
ไม่ใช่
หรือเปล่า มาหรือเปล่า
ใส่ของได้น่าจะเยอะอยู่นะเพราะว่า
ถ้าไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไลออนที่เรียนเดบิวต์ไหม
จากลักษณะของเขาก้นของเขาเนี่ย
ทำไมอยู่ดีมันขึ้นมาแบบให้
เหมือนว่าลึก
ก็วันนั้นใคร
เห็นเลย
แล้วก็มีความเบาเพราะว่าผ้าแบบนี้จะเบา
ไม่รู้ขึ้นมาเว้ยแล้วแบบเหมือนไม่ได้เจอนานแล้วแล้วแบบเขาก็เข้ามาดูแล้วเขาก็บอกว่า
คล้ายๆเวลาเราไปแบบฟิตเนสหรือว่าไปออกกำลังกาย
เราเคยเจอกันแต่คือจำไม่ได้
ก็เป็นกระเป๋าแบบน่ารักแบบนี้ได้ไม่จำเป็นว่าต้อง
เดบิวต์เหรอ
ใช่
สะพายแบบเป้อะไรใหญ่ไปแล้ว คือติด glam นะคะ
ไลออนมาซื้อแล้วมาซื้อแล้วมาซื้อแล้วอยู่บูธ 52นะคะ
เราไปถ่ายรูปก็คือติด glam ก็เจอกันได้ที่ร้านนะคะ
อยู่ที่
NCT 5 นะคะคือเขาจะอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ
พอแล้ว กูอายแล้วเนี่ย
ความมินิมอลและความ
กูกำลังจะทักคนใน
หนูขอโทษ
สดใสนะคะ คือใครชอบความสดใสก็จะเป็นทางด้านนี้นะคะ
โอ้ my god ทุกคนไม่ได้
หนูขอโทษ
มีชื่อไลออนคนเดียวบนโลก
NCT Club นะคะใครชอบความมินิมอล
ไม่มันเหมือน
ใบนี้
มาเจอกันได้ที่ร้าน
มากเลยอะขอดูหน้าหน่อยนะ
เออแต่เหมือนจริงเมื่อกี้กำลังจะถามว่าอ้าว
เอสตาคิวนะคะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะเป็น
เออ
สินะ
มินิมอล clean clean แบบว่า
ขออภัยด้วย
โอ้โหดูแบบ
ขออภัย
หนูไม่ได้ใส่ซิลิโคน
เก๋ๆคือเดี๋ยวนี้ clean ไม่จำเป็นว่าจะต้องเชย
ไม่มีจมูก
แต่เป็น clean ที่เก๋ไก๋
ไม่มีจมูก
ไม่มีจมูก
นะคะแล้วก็ติด glam
มีแค่รูจมูกตอนนี้
คือลง มีคอใหม่มาด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะเขา present แล้วจ้ะบอกเลยนะคะ มีคอไหนบ้างคะ
ทุกคนแบบว่ามีบูธตรงข้ามเรา
ไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ เป็นเสื้อปาดไหล่
entertain เก่งมาก น่า
จริง
คือ
รักมาก
จริง
เชิญเลยค่ะลูกค้าค่ะเชิญค่ะอันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่
ติดขนตาวันนี้นะคะติดมาไม่ได้ต่อมัน
เออ
นะคะ
หลุดแล้ว
สวยอะ
เขาเพิ่ง present หนูไปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ธรรมชาติมากเลยนะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเสื้อเชิ้ตของเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นคอลเลคชัน
แบบว่า เหรอ
มันดูแบบ
แบบนี้ ปกติจะเป็นเชิ้ตแบบติดคอคอตันติด
อ่ะจริงๆอยากไปต่อที่เป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยเออตรงเนี้
อ่ะที่มันเหมือน
คอเลยถูกไหมคะ
ยแต่กลัวหลุดอะ
อนิเมะเออ
แต่สำหรับคอลเลคชันนี้เป็น
พอหลุดแล้วมันแหว่งจะบอก
ใช่
เสื้อที่เป็นแบบปาดไหล่นิดนึง
เมื่อยมากเลยตอนนี้ทุกคนจะมาไหม
มีความเก๋ๆคือใส่สบายๆ
มาเถอะแต่ทุกคนส่วนใหญ่มาช่วงบ่ายไง
แล้วผ้า
เอาจริงๆช่วงเวลา
เช้า
ก็คือ
ที่คนเยอะที่สุด
อะตอนเนี้ย
สัมผัสนิดนะคะ
นะคือ 3 โมงถึง6
นิ่มมาก
โมงเย็น
มีความแบบนิ่ง
มันเบียดมากตรงเนี้ย
อันนี้คือเราแบบดีไซน์เองเลยถูกไหมคะ
แล้วคนเขาก็จะแบบมองบูธเราอะ
นี่ค่ะบอก
คือ
มองบูแล้วก็เดินจาก
เลยแต่ละร้าน
ช่วง
ไป
เสื้อผ้าเขาดีไซน์เองนะคะเก่งมากๆแต่ละร้านนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้เสื้อผ้าราคา
เวลาเนี้ยคือแบบ ถ้าใครอยากมาเจอเปียโนนะคะ มาเจอก่อน
เจอก่อนนะยูหกได้ไหม
น่ารัก ร้านนี้เขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ2 แถม
ได้นะ
1 แล้วก็มีคอลเลคชันใหม่มา present
ไม่ได้ยินเลย
ที่แรก นะคะ
มาเจอก่อนหน้าฉัน
ดังนั้น
คือว่าวันนั้นทุกคนวันนั้นเปียโนพูดภาษาอะไรมาก็ไม่รู้อะแล้วก็
ยม
ซื้อ 2 ชิ้นลด
ดูถามว่ามันแปลว่าอะไร
100
พูดไปนะ
พูดอะไร
บาทกับขออภัยนะคะกับขออภัยนะตรงนี้นะคะจะเป็นเดรส
มึงครึ่งใช่ไอ้มา
อะไร
ถูกไหมคะ
ภาษาอะไรคะ
ไม่รู้อะ
เป็นเดรสที่จะเป็นแบบจริงๆเรา
เอามาพูดมันเราจะพูดหนึ่งประโยคแล้วให้ทุกคนทายว่าเราพูดอะไร
S M ใส่ได้หมดเลยเนาะ S M ใส่ได้หมดเลยนะ
สาขาลิขี้มีขี้แฟน แค้นหล่อข้อหมาค่ะ
S M L ก็มีนะคะบางคน
รู้ละ สาลี่มีแฟนหล่อมากนะคะ
เราจะใส่ได้ไหมเนี่ยแต่ถามเขาก่อน
คุณรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเอาอีกเอาอีก
ได้นะคะเขามีไซส์เยอะค่ะแต่ละร้าน
เฮ้ย พี่ไม่รู้อะ
เขามีไซส์เยอะมากๆเพราะบางคนอะแค่
ถูกต้องปะ
โห
เห็นว่าไม่น่ามีไซส์เราแน่เลยบางคนไซส์
เอ้ยเก่ง อันนี้หัวเร็วอันนี้ไปอยู่กับใครมาหรือเปล่าทำไมถึงแบบ
S อุ้ยร้านนี้มันตัวใหญ่ไปหรือเปล่าแต่เขามีไซส์ถามก่อนนะคะลูกค้าค่ะเวลาไปร้านไหนเสื้อผ้าถามก่อนว่ามี
ไม่เกี่ยวเลยอันนี้พูดตั้งแต่เด็กแล้วพูดเวลาจะนินทาคนอื่นด้วยตั้งแต่เด็กอ่ะ
จริงเหรอ
ไซส์เราไหมนะคะมีรุ่น
ใช่
ยากอะ
นี้ไหมนะคะเพราะบอกได้เลยว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วบางรุ่นก็หมดไปแล้วด้วยนะคะ
แม่ชอบพี่เนี่ยไหม หนูเพิ่งทำมาเมื่อวาน สาธิตทำด้วยอันนี้
ดังนั้นงานนี้รีบเลยค่ะลูกค้าค่ะใครยังไม่มีกระเป๋าลากกระเป๋าเข้ามาค่ะลูกค้านะคะเจอกันได้ที่
ใส่ของจริงแล้วนะคะ อันนี้ใส่อันทดลองอยู่อีก2 อาทิตย์ไปใส่ของจริง
อัน
ร้าน
นี้บอก reference หมอว่าอยากได้หน้าเหมือนกระต่าย
เอสตา ซูเซว่านะคะขอบคุณค่ะ
คือขอซี่หน้า
ฟันกระต่ายเหรอ
ต่อมานะคะทางด้านนี้นะคะ
สองซี่อะใหญ่ๆ แบบเดี๋ยวดิ
ร้านของเรา
มันแบบ
สวยมากนะสาลี่
ชื่อว่า
มันใหญ่
ทำให้หน้าเล็กลงมาก
จริง
หน้าเรียว
แต่ปากใหญ่
The
คนเล็ก
ขึ้น
Cosmetic นะคะก็ Cosmetic
มันจะบวมเพราะอีเนี่
เออ
เลยค่ะ
ยมันจะ
ก็จะเป็น Cosmetic
ใหญ่
มันหนา
ต่างๆนะคะที่ราคาลดสุดๆเริ่มต้นที่ราคานะคะ
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้มีคนถาม อันนี้ทำกับคุณหมอสมเกียรตินะคะ
ใช่ใช่
หลักสิบ
หนูทำที่ Cosdent
นะคะราคาเริ่มต้นที่หลักสิบเท่านั้นนะคะเขาก็จะค้ากันหลายๆแบรนด์นะคะนี่เลยนะคะใครอยากได้เครื่องสำอาง
กับคุณหมอแจน เป็น SLC แบบ
เออเออ
ราคา
SLC มา
เออ
ถูกมีกระจกนะคะ
ทำคลินิกฟัน
อืม
เป็นลายลิขสิทธิ์อีกนะคะดังนั้นใครอยาก
ดีมาก คุณหมอสมเกียรติก็ดังมาก
เออคุณหมอสมเกียรติดังมาก
ได้นะคะนี่ค่ะ import มาจากเกาหลีไม่ต้อง
ดังมาก
ขายดีๆประมาณลูกค้าเยอะๆนะคะขอบคุณค
บินไปเกาหลีเลยเขามีนี่ค่ะร้านนี้นะคะ
ค่ะ
่ะ
ของแบรนด์ดังที่อยู่ที่นี่
พี่จะเป็นหนึ่งในลูกค้าหรือเปล่า
ดังนั้นใครอยากได้
<laughs>
cosmetic ราคาประหยัดนะคะเจอกัน
เสื้อของอะไร
นะต้องขายเสื้อแล้วแหละเอาจริง
ได้ที่ The Cosmetic นะคะ
เออเสื้อของ
นะ
ขอบคุณค่ะฝั่งตรงนี้นะคะ
อะไรคะ
TikTok ไม่รู้อะค่ะไม่รู้แบรนด์อะ
ชื่อว่า House Studios นะคะจะเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นลายของ
สวย
หรือว่าเราต้องทำเป็นเดินฉีดน้ำหอมอะ
ขวัญนะคะแล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นแบบ
ก็มึงบอกมึงจะทำคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกได้ว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน
อยากทำแต่ไม่กล้าหนูเขิน
นี่ไงเดี๋ยวมาวินมาแล้วก็
นะคะคือหนูมา หลายร้านอะที่รู้สึกว่าเอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวรอมาวินมาแล้วก็
มาวินแล้วติดอ่าง
ร้านผู้หญิงผู้ชายนะแต่พอเข้ามาจริงๆแล้ว
น้ำหอมกลิ่นไหนหอมคะ
Cherry Top คือขายดีที่สุดก็คือกลิ่น
หลายร้านก็จะเป็นแบบยูนิเซ็กที่สามารถ
แต่ว่า
ตัวที่
ใส่ได้ทั้ง
ในตะกร้าตอนเนี้ยมี
ตะกร้านี้คือตัว limited นะคะ
ผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยเพราะว่าเป็นเหมือนแบบแจ็คเก็ตเป็นเสื้อ
เปียโนชอบ
เหมยเหมยเหมย
เชิ้ตอะไรอย่างนี้วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ
อันนี้เป็นตัว limited นะทุกคน แต่ว่า
ลดทุกตัวเลยนะคะแล้วก็มีคอลเลคชันใหม่ใช่ไหมคะ
กลิ่นที่ทุกคนนิยมแล้วก็กลับมาซื้อ
อันนี้เลยนะคะ
บ่อยมากก็คือตัว
ใครที่ชอบแบบเสื้อแบบว่าแนวพื้นๆนะคะสีพื้นๆแต่มีความเก๋
Cherry Top ตัวนี้เลย ต้องกดเข้าไปในไม่ได้ปักตะกร้าไว้นะแต่ว่าทุกคนกดเข้าไปในร้านเราอะ
แล้วก็ผ้าเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ซื้อ
ใส่สบายนะคะ
Cherry Top ส่วน A Piece of Cake หมดแล้ว
คือเรารู้สึกได้เลยว่าเวลาสัมผัสเนี่ยเวลาใส่ออกมาในยุคนี้เราก็ ใกล้ summer แล้วเนาะเป็นเสื้อผ้าที่หลายคนแบบอาจจะแบบเอ๊ะหนาหรือเปล่าอัน
Cherry Top เพิ่ง restock นะคะ เพราะหมดบ่อยมาก ส่วน
จริง
นี้ไม่หนานะคะแบบเบาแล้วก็สบายนะคะ
Baby Bliss ตอนนี้ยัง เหลือแล้วคนก็ชอบซื้อทุกวัน
ใกล้หมดละเอา
ใครที่อยากได้เสื้อผ้าเสื้อ
จะหมดแล้ว
จริง
เชิ้ตใส่สบายๆนะคะก็เจอกันได้ที่ ร้าน House Studio นะคะขอบคุณค่ะต่อมานะคะร้านนี้ของเรา
Baby Bliss เป็นโบ เราอะต้องไปอยู่หน้าร้านกูจะบอก
ๆใช่มึงเป็นอีน่ารักไป
นะคะ วันนี้เราจะเดิน
ถือ
จริงเหรอ
ชมกันบ้างสวัสดีลูกค้าทุก
กล้องให้
กูเขินอะ
ท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะ
เรียกลูกค้าแบบใช่คุณ
นะคะ
คะ
พี่อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะตรงนี้นะคะร้านของเราชื่อว่า
อันนี้วางกลับให้หน่อยนะ แบบ
อุ้ยเดี๋ยวไปเก็บให้
Grand
ให้ออก
เก็บให้
นะคะก็คือ
จากร้านให้ได้ก่อนตอนนี้
โอ้โหบอกเลย
เพราะมันติดร้านอื่น
คือแต่ละร้านเลือกไม่ถูกจริงนะคะลูกค้า
อันนี้คือเราจะให้
เอาฝั่งนี้ก็ได้จริงๆแล้วเดิน
คอลเลคชันก็เยอะไปหมดนะคะ
เขาให้เดินได้
ให้ทุกคนดูโอ้ยสาลี่น่ารักมาก
รวมไปถึงเสื้อผ้าต่างๆก็น่ารักดีไซน์แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันร้านนี้ค่ะเขาก็จะเป็นเสื้อของนะคะแล้วก็นี่ตรงนี้เซลล์ด้วยใช่ไหมคะราคาเริ่มต้นที่
หนูขออนุญาต
หลักร้อย 100 บาท
เดินได้เลย
คุณพี่คะคุณพี่ขายในพารากอนเป็นแบบนี้เลยเหรอคะแต่ละร้าน ก็คือเฉพาะงาน zaap on sale เท่านั้นนะคะและครั้งนี้คือครั้งแรกของปีที่เรารวบรวมร้านค้ามากถึง
ออกไม่ ได้อะ ติดบัง
300 ร้านค้า แล้วก็ลดสูงสุดเลย 90%แล้ววันนี้คือวันสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับลูกค้าคนไหนที่แบบยังไม่ได้เตรียมกระเป๋าหรือว่ายังไม่ได้เตรียมถุงมาใส่
เดี๋ยวให้ดูบูธ ไลฟ์อยู่นะคะให้โอเค say hi พี่ก็ข้างบูธสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบูเต้
คุณพี่คะ ไปซื้อกระเป๋าล่ามมาค่ะ แล้วมาลากในงานบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะการันตีว่าราคานี้แน่นอนเนาะอ่ะมาดูกันที่คอลเลคชันจริงๆเราจะ
ตูเช่ค่ะตูเช่นะคะวันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะหอมชื่อแบรนด์
มีทั้งหมด 3
เห็นแบบว่า
ว่าอะไรนะคะ
กลิ่นน้ำหอมมีทั้งหมด3
ไปออกกำลังกายก็ได้เหมือนกันเนาะ
สาม
กลิ่นแบรนด์ว่าอะไร
เพราะเขาจะเป็นแบบผ้าร่ม
กลิ่นชื่ออะไรบ้าง
แล้วก็ราคาค่อนข้างหลักร้อย
Cherry
มีหลายหลายแบบมากจะเป็นแบบเสื้อกล้ามเสื้อของคอต่างๆ
on the beach
เสื้อเชิ้ตแบบสีพาสเทลก็มีแล้วก็แอบเห็นกางเกงด้วยนะคะ
ไม่ใช่ Cherry on top
เป็นกางเกงที่แบบขออนุญาตนะคะ
top แล้วก็
ก็จะเป็นแบบเหมือนเข้ารูปนิดนึงเนาะแต่ว่าใส่สบายเขาเรียกว่าเข้าทรงดีกว่าเป็น
baby baby พุดใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่เอาเป็นว่าเราอาจจะจำชื่อไม่ได้หมด
กางเกงที่เข้าทรงสามารถใส่ได้แบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่หอมทุกกลิ่นเอาอย่างนี้
everyday look เลยแล้วก็
สีดำหอมมาก
confirm แล้ว
มี
ใคร
ว่าหอม
เป็น
ที่เป็นแบบ
ด้วย
ทุกกลิ่น
สาวเซ็กซี่ขยี้ใจ
แอบเห็นแบบแวบๆนะคะ
อันนี้คือฉีดไปตั้งแต่
นะคะ
เจอกันได้ที่ร้าน
เมื่อวานตอนนี้ ยังหอมอยู่
On Closet นะคะ ขอบคุณค่ะ
Cherry on อะไร on อะไร ตกลง
นะคะสวัสดีนะ
On top
on top
คะ อ่ะเดี๋ยวเรา
on the beach อันนั้นคือ
ไม่
แวะ
เต็ม
อยาก
เบรกของเสื้อผ้ามาเจอกับจิวเวลรี่กันก่อนนะคะจิวเวลรี่ร้าน
ให้พลาดแล้วถ้าใครมาที่งาน Zaap มีโปรยังไงนะคะมีโปรยังไง
ไงไง
นี้จะมีความ
นะคะ Zaap
โป
น่ารักเหมือนขอ่งเล่น
รทูเช
แต่สามารถใส่ได้ในชีวิตจริง
โปรในงาน Zaap นี่คือ
พิเศษสุดๆใช่ค่ะ
นี่นะคะก็คือเห็นว่าตรงนี้
พิเศษสุดๆ
จากถ้า 5 ชิ้นนะคะจาก 3,000 กว่าเนี่ยเหลือแค่
เป็นคล้ายๆโซ่ เมื่อวานหนูเห็นว่าเหมือนลูกค้าสามารถดีไซน์ได้แล้วเราก็
2,620 บาทเท่านั้น
เท่านั้น
สามารถ
เมื่อ
เท่านั้นเอง
ที่จะแบบ manage ให้กับลูกค้าได้เลยถูกไหมคะว่าลูกค้าอยากเอาแบบอะไรตัวไหนใส่
วานแอบบอกนะคะแอบดูเขาเหมาไปประมาณ 4 เซตก็เลยแบบ
เนี่ยแล้วเรายืนอยู่ร้านตรงข้ามเราสองคนทำอย่างเงี้ยพร้อมกันตอนเขาเอาไป
เข้าไปถูกไหมคะ ถ้าเป็นราคาแบบนี้ค่ะมีโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าวันนี้บ้างคะ
แล้วลูกค้าหิ้วไป
ดีแล้วถูกต้องทำต่อไป
ลด 30% นะคะแล้วก็คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยที่หนูเห็นเนี่ยจะเป็นเรื่อง
ใช่แล้วลูกค้าเดินมาถึงบอกว่าเอาสี่แม่ค้าถามสี่ขวดเหรอคะ สี่เซต
สี่
ของดอกไม้ดอกเดซี่ใช่ไหมคะ
แล้วเราสองคนยืนอย่างนี้
แอบเห็นแบบว่าน่าจะเป็นแบบคอนเซ็ปต์แบบนี้แน่เลยเพราะว่าสังเกตจากสร้อยแหวนต่างๆเนี่ยเขาจะมีดอกไม้หรือว่าดอก
ถูกต้องทำดีทำถึงใครที่ยังไม่ได้ลองใช้นะคะวันนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยถามมา
ต้อง
เดซี่ทุกแบบเลยนะคะดังนั้นใครอยากได้สร้อยแบบน่ารักจิวเวลรี่แบบน่ารักมีความดอกเดซี่เหมือนแบบอยู่ในแบบว่าทุ่งดอกเดซี่เนาะก็เจอกันได้ที่ร้าน
ที่ไหนคะที่พารากอนที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 นะคะอย่าลืมนะคะวันนี้อยู่ได้ทั้งวัน อย่าฝาก ร้านค่ะ
ฝากร้านเสื้อผ้าของเราด้วยอยู่ตรงข้ามกันถ้าฝั่งนู้นเป็น อะไร
Recreation Club นะคะขอบคุณค่ะเชิญเลยค่ะลูกค้าค่ะเชิญเลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่
ตูเช่ อันนี้เป็นตุ้งแช่
น่ารักอ่ะใครที่เดินเข้ามาเห็นนะคะก็อุ้ย
ร้านต่อมานะคะสวัสดีค่ะ
ต้อง
แม่ค้าแบบสองคนนั้นฝาแฝด
สวัสดีนะคะ
แอบ
กันหรือ
มาทางนี้
สารภาพอีกอย่าง
เปล่า
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หนึ่งตอนแรกอ่านว่า touch พูดเต็มเปี่ยมเลย touch of ตู
สวัสดีนะคะ ร้านของเราชื่อว่า
เช่
ยังไงก็ฝากร้านตูเช่แล้วก็น้ำหอม
ฝากน้องตูเช่ด้วยนะคะ น้ำหอมสเลิฟค่ะสเลิฟค่ะ
พิวเลล่านะคะ คือหนูก็คือรัวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ใช่หอมมากสีดำ
คุณแม่คะแต่เช้าเลยนะคะอ่ะวันนี้
ขอบคุณเบอร์มิวกับฉันด้วยนะคะใครที่มาแวะเวียนกันมาได้
อันนี้คือสี
ใช่
นะคะร้าน
เขียว
ถ้า
เสื้อผ้านะ
ได้ยินเสียงเราอ่ะก็คือเจอตูเช่แน่นอน
ที่งูไหมคะแม่
ใช่นะ
ใช่แล้วนะคะต้องปังเท่านั้นบอกเลย
เจอเซิร์ฟแน่นอนยังไงก็คือต้องเจอ
ใช่เลยขอบคุณมากนะคะน่ารักมากน่ารักมากเลยทุกคนเขาน่ารักมากพี่น่ารักมาก
ปังทุกร้านนะคะ เริ่มต้นที่สีแบบเขียวๆที่เรียกได้ว่าสีนี้น่ารักเหมือนกัน ใส่แล้วดูสบายตาใส่แล้วดูสดใสนะคะ
เห็นว่าพารากอนเขาไม่แน่ใจ ใช่ค่ะที่พารากอนพี่
ก็จะมีสีเขียวแบบนี้ที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
พอชมาไหมล่ะ
มีแบบ
ใช่คนดูบูธสาลี่น่ารักมาก
เขาเหมือนจะเป็นสีดำแต่ไม่ใช่เป็นออกเทาเข้ม เทาเข้มที่
นี่เป็นบูธสาลี่นะให้ทุกคนมา
ผู้หญิงหนูก็คือเห็นแล้วมาเก๋ๆผู้หญิงใส่ไปทำงานก็จะดูแบบ look smart ขึ้นมาถูกไหมคะนี่เลยค่ะก็
โอเคเราต้องไปแล้ว ใช่ใช่ บ๊ายบายทุกค
อยากให้น้องใส่นะคะตัวนี้
น